สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนาย คิริโตะซาซ่านะครับ ก็ วันนี้มาอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ของผมนั่นเองนะฮะ ที่เห็นว่าเป็นสีดำกับดาบนี่นะไม่ต้องสนนะครับ ก็วันนี้ เราจะมาเล่น เกม นารุโตะนั่นเองนะครับผม เราได้ทำการ เราจะเล่นเซิร์ฟไหนกันดีครับ มีอยู่ให้เลือก เดี๋ยวผมดูหน้าก่อน ฮะ ไอส้นเตียน เอาใหม่แป๊บนึง มีเวลา 12 นาทีนะฮะ ห้ามเกิน 15 ผมจัดให้เลย 12 โอเคมาแล้วครับ เรามีให้เลือกครับ เซิร์ฟ1ครับ เซิร์ฟ8เอ้ย เซิร์ฟ9ครับ เซิร์ฟ10ครับ เซิร์ฟ11 เซิร์ฟ12 แล้วก็เซิร์ฟ14ครับ แต่ผมจะเล่นเซิร์ฟ9ครับ เซิร์ฟ9ผมจะว่าไงล่ะ ก็ถือว่ากากไหมก็เลเวลสูงสุดนะฮะ แต่ว่าตัวละครก็มีระดับ S น้อย กว่านะ แต่คาถานี่ดีดีที่สุดครับ ในเซิร์ฟนี้ ดูนะฮะ ตอนแรกครับ คาคาชิระดับ S ครับ มีค่าเฮวีสุริยาระดับ S 2 ขั้น ค่ากระจกเงาหมื่นบุปผาระดับ A นะ ผมก็อัพให้เป็นระดับ S 1 ขั้น ท่าพุ่งของนี่นะฮะ ระดับ S นะฮะ ค่า powerful the 9 หาง เป็นพลัง 9 หาง ร่าง 9 หางนะฮะ 1 ระดับ S 1 ดาวครับ คาสึคางิของกาอาระนะฮะ มีคาถาสัมภเวสีคืนชีพระดับ S นะครับ คาถานี้ของ IMU นะครับ แต่ว่าผมเอาไปแล้ว 9 หางแล้วก็ปีกกระดาษนั่นเองนะฮะ นี่ก็มีพันปักษานะฮะ ปีกกระดาษแล้วก็ มัดนะฮะ ไม่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เติมนะฮะ แล้วก็อันนี้ฮะ ก็มี ทีม7ทีม10ทีม8แล้วก็เดี๋ยวไม่ดูกัน ทีม7ทีม10ทีม8อันนี้ก็ นี่ ฮินาตะนะฮะ นี่คู่เลิฟ แล้วก็อันล่างสุดครับ คาซึคังเงะทีม ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปเลยครับด่านนี้ผมยังไม่ชนะเล่นมากี่ 4-5 รอบก็ยังไม่ชนะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ3 นาทีใช่ไหม โอเคนะกด speed ครับเมื่อช้าครับ โอเคฮะ ใช้เฮวีซุยะ1ไปแล้วครับผมว่าผมแพ้แน่นอนครับ แพ้แน่นอนครับอย่างนี้ นั่นไงครับ1ตัวแล้วครับคาคาชิที่เก่งที่สุดของผมต่อไปเสียคือเชียวโอ้ใช้กันไปใช้กันมาครับ ดูเดือดมากครับโอ้โห โอ้โหโดนไปแล้วครับตอนนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับ โคนันครับตอนนี้ครับโคนันเป็นตัวที่สามที่สุดในทีมนะตอนนี้ ที่ดอกเดียวครับเลือดแค่ 3,000 นะโคนันคนอื่นเขา 5,000 3,900 กันนะฮะ เห็นไหมล่ะครับ โดนกระถากากาฆ่าตาย วิวก็เยอะนะฮะแต่ว่าตัวมันกากนะฮะดู นี่นะฮะ เลือด 5,139 นะฮะ เลือด คือโคนันมันตีเบาด้วยแล้วก็ กระถามันไม่ได้เก่งอะไรเลย มา เหลืออีก4 ชั่วโมงอะ เน็ตมันช้านะ ผมเปิดเน็ตตัวเองดีกว่า มา รอเน็ตตัวเองขึ้นแป๊บ ขึ้นยังขึ้นแล้วโอเคกด มาดูกันเอ้า ไอ้ส้นตีน ปวดหูนะ เราจะทำอะไรดีล่ะครับ เล่นอะไรดีไหม ไม่รู้สินาโตะเซิร์ฟนะ ก็บางครั้งอาจจะ10 นาทีก็พอแล้วมั้ง ไปแล้วผมพาไปดูเซิร์ฟ11นะ เซิร์ฟ10ดีกว่าเซิร์ฟ10คือใครบอกว่าผมมีเนี่ย S 3ตัว S 3ตัว S 4ตัว S 5ตัว นี่แหละครับมีเพียบครับ มาเรามาจับให้ดูดีกว่า ห่อล็อกลีนึกว่าไก่ โอเคฮะล็อกลีผมก็มีสัก2ตัวแล้ว ไม่500,000ใช่ไหมผมจะกดรัวๆนะ แป๊บหนึ่งขอขยับตัวกัน ของกากๆอยู่นะครับตอนนี้ กดเลย10ขึ้นไปเดี๋ยวคุณจะรู้เลยอะ โอเคยังได้ตัวนี้ยังได้อยู่ แต่ก็มีตั้ง3ตัวแล้ว เฮ้ยตัวนี้ยังโอเค ยังได้ B อยู่ ยังโอเคในตอนนี้ครับยังโอเคในตอนนี้ มันจะเริ่มไม่โอเคแล้ว โอ้ยกูอยากได้ตัวนี้ นี่แหละครับ การทำร้ายตัวเอง ใช่การทำร้ายตัวเอง มาเดี๋ยวผมจะไปสู้สักด่านหนึ่งอะด่านโอโรจิมารุก่อน สาวนินจา ผมมีซุนาเดะด้วยน่าจะอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่ง นะครับหนอ ไม่กี่ดอกครับหลับ ผมไม่ได้เติมนะ เปลี่ยนเซิร์ฟมา ผมเล่นกับ Facebook นะ ก็แฟนเพจของผมนะฮะก็คือคิริโตะซาซานั่นเองนะฮะ เอ้ยไม่ใช่สินารารัตน์รัตนผลแหละ ก็เข้าไปกันหากันได้นะฮะรูป ข้างหน้าก็จะเป็น เดี๋ยว ทำก่อนนะแล้วก็จะบอกแฟนเพจเอง นี่ก็มีอิทาจินะฮะเดี๋ยวมาให้ดูก่อน มีตัวส้มนี่ก็มีน้อยนะตัวเอส มีอิทาจินะครับ มีคิลเลอร์บีนะฮะมีโอโรจิมารุนะฮะแล้วก็ มี ฮาสึคะเนี่ยแล้วก็ไอตัวนี้นะซึ่ง skill ตัวนี้นะฮะผมจะให้กับ ตัวไหนดีอะไม่รู้อะ เป็น skill ที่ดีทีเดียวนะฮะ แล้วตอนเนี้ยผมกำลังหา ระดับ S อยู่นะฮะตอนนี้ณจุดนี้นะครับ ได้แต่คาคาชิ เจ้าก็ปีกคาคาชิ โอ้โหได้กล่องมาอันนึง หมดแล้วกูอ้าวแล้วกูกดทำไมฮ่าฮ่าฮ่า เปลือง ลืมไปมีตั้ง6กล่อง เปิดแม่ให้มันเลยแปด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 เอ โอโรจิมารุ15และโทบิ6นี่30 11 8 2 4ซึ่งท่านี้ผมก็ได้แล้วนะ จุใจก็10 นาทีพอนะ วันนี้ไม่ได้ให้มาทำอะไรเยอะแยะ กระถาเฮีย นะแล้วก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ